ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินหรอก
บาเบ อาสปีเ
นี่ไม่เอา
อันนี้เซิร์ฟใหม่นะครับ
โซดา เจี๊ยบ
ขอปิดไมค์แป๊บ
มึงตายเว้ย อุ้ย
งั้นเราจะมาโอ้ยปิดเลยก็ได้
ปลากูไม่เอาไม่ดี
เราจะมาแนะนำเซิร์ฟใหม่นะคะวันนี้ เซิร์ฟอะไรก็ไม่เห็นซื้อ กับสปา ดู นะครับอันนี้คือสปาเราสามารถอันนี้ เป็น YouTube ของผู้ทำเฟซผู้ทำ Discord เซิร์ฟรับของฟรี โอเคอันนี้ อันนี้คือเอาออนไลน์มาแลกอันนี้กระเด็นกลับอันนี้ฟรี รับของฟรี ยาวส่วนในช่องแชทเลยนะครับ อันนี้ของนี่ ขออ่านหน่อย ไม่ได้ดิ นี่คือวาร์ป nickname ชื่อฉายากับฉายาฟรี เคฟติดีกว่า เพศชาย อันนี้คือทางตันเดินกลับไปได้ coming soon กำลังตามมา นี่คือเควสอุปกรณ์งานสำหรับ beginner ผู้เล่นใหม่ ร้านขายของครับผม ฟาร์ม นี่อะไรเนี่ย สามารถนำของมาซ่อมได้ที่โดยการคำสั่ง repair การเริ่มต้น อ๋อ นี่เราจะไม่บอกแล้วกันครับ มาเล่นเอง สามารถฝากถอนเงินได้ที่นี่ นี่คือแบงค์ คลิก สำหรับ ทับบินดิสโพส BANK Deposit ทับแบงค์ search for ทับแบงค์ นี่ ก็มีเซิร์ฟใหม่อันนี้โพขายเซล นิวเบอร์รับได้แค่ครั้งเดียวครับเพื่อนผมรับไปแล้ว นำมาแลกอันนี้ได้ ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้ก็ จบแล้วบาย